ชีวิตพอเจอเรื่องยุ่งๆมันจะวุ่นเข้ามาพร้อมๆกันอันนี้เข้าใจเลยถ้าไม่เข้มแข็งพอมันจะมีพลังที่รู้สึกแย่
หลานชายตกใจนึกว่าปู่ตายก็
นี่ความสวยงามธรรมชาติ
Waarom is die andere van boven?
นกแก้วเข้ามานกกระจิบเข้าไม่ได้เลยนะคะ
Dan kan die dat eten dan.
Nootjes in die snootjes.
เขาชอบกินเม็ดถั่ว เม็ดถั่วจะหมดแล้วปลาปะกายชอบกินถั่วนะ
Hij eet liever nootjes.
เม็ดถั่วดินเนาะ
Liever noot, ja.
ป๊าป๊ายังไม่ได้ใส่ให้ใหม่ สดชื่นค่ะยามเช้าพี่น้องค่ะ เฮ้อมาให้ชมทุกๆวันเลย วันนี้ไม่เปิดประตูเปิดหน้าต่างออกไปเพราะกลัวนางจะออกหนีนะคะ จริงๆเห็นเป็นฝูงนะก็คงจับได้ทีเท่านี้เนาะ เอาภาพสวยๆเช้าวันที่5ตอน 7 โมงเช้ามาฝากนะคะวันนี้ ไปทำงานจ้า โอ้สวยงาม เนี่ยสังเกตได้ว่าเขาชอบกินเม็ดถั่วมากกว่าเม็ดพืช ธัญพืชนะคะ ไปแล้ว
ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะงานต้องทำหน้าที่ต้องเดินก่อนเนาะ ไม่ว่าใจจะวุ่นวายขนาดไหนก็ต้องสู้กันต่อไป
เช้าวันที่5ลงรถเมล์แล้วนะคะพี่น้องค่ะ 7:46 น.กับท้องฟ้าที่สดใส แต่หัวใจห่วงๆนะคะหลายเรื่องราวไปนั่งคุยกัน ที่เดิมดีกว่านะคะ
ชีวิต
พอเจอเรื่องยุ่งๆมันจะวุ่นเข้ามาพร้อมๆกันอันนี้เข้าใจเลยถ้าไม่เข้มแข็งพอมันจะมีพลังที่รู้สึกแย่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมานั่งคุยกันหน้าโรงแรมอีกแล้วนะคะวันนี้วันที่5กรกฎาคมจริงๆแล้ววันนี้วันอังคารนะคะยายจ๋านะอยู่บ้านเนาะเป็นวันหยุดแต่ปัญหาคือที่ทำงานนะคะ เมื่อวานเนาะเข้ามาเจ้านายบอกจ๋าพรุ่งนี้เธอหยุดไม่ได้นะ เพราะว่าจะต้องเอาน้อง2คนไปทำงานที่โรงแรมอื่นตัวเองต้อง standby อยู่ที่นี่อีก1วัน ยายจ๋าบอกนะเมื่อวานเป็นวันที่ยายจ๋ารู้สึกแย่มาก นะคะยายจ๋าบอกตัวเองว่าจะไปทำงานดีหรือจะไปหาหมอดีทำงานดีหาหมอดีเอ้ยมาเถอะวันเดียวว่างั้นเพราะวุ่นวายกับปู่ด้วยเนาะ แต่พอมาเจอแล้วเราก็บอกโอ้โหฉันจะไหวไหม เมื่อวานงานก็หนักนะคะอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์มาเลยเป็นแบบนี้ไม่รู้จะรอดไปถึงเท่าไหร่สำหรับการทำงานเนาะ แล้วทีนี้ พอไปถึงบ้านกินข้าวเสร็จเชื่อไหมยายจ๋านอนตั้งแต่ วางพาข้าวเลยให้สามีเก็บนะคะขึ้นไปที่นอนตั้งแต่ยังไม่ทุ่ม <laughs> พอหลับตื่นมาเอ้าสดชื่นกว่านี้ <laughs> สู้ได้ต่อนะคะพี่น้องขา เข้ามาถึงเรื่องทุกข์นะคะช่วงนี้เนาะตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมายายจ๋าก็ทำวิดีโอต่อเนื่อง เรื่องของปู่ใช่ไหม ซ้ำท้ายก็วันอาทิตย์ก็ความรู้สึกเราดุปู่เราก็รู้สึกแป้วเหมือนกันว่าปู่งอนเราหรือเปล่านะคะเมื่อวานปู่เข้าโรงพยาบาล แกเป็นอะไรแกไม่พูดออกมา ตั้งแต่วันพฤหัสแกไม่ไปกาแฟนะคะ คนแก่ร้านน่ะเราก็รู้สึกดีเฮ้ยปู่ลดแล้วก็ดื่มอยู่บ้านแค่2ขวดเนาะเพราะว่าปัญหาของแกคือดื่มเยอะกลายเป็นเหมือนแอลกอฮอลิซึมใช่ไหม วันศุกร์ก็โอเคเนาะแล้วทีนี้วันเสาร์แกเริ่มไม่มีแรง อ่อนล้าแบบสั่นความรู้สึกแกก็คือขยับไม่ได้เอาแต่นอนเราก็มามองติปู่ว่าเธอนอนมากหัวเลือดขึ้นหัวเนาะอันนี้วิดีโอก็จะเห็นอยู่นะคะ <laughs> กลายเป็นเราจมผิดที่นะพี่น้องค่ะแต่เราถามทุกครั้งว่าเป็นยังไงถ้าไม่ดีต้องบอกนะเราจะได้ไปส่งโรงพยาบาลเขาบอกไม่เป็นไรวันพฤหัส ที่จะถึงเนี่ย ก็นัดหมออยู่แล้วนะคะเข้าโรงพยาบาลเช็คใหญ่อีกครั้งเนาะช่วงนี้แกก็แย่ทีนี้วันอาทิตย์ วันเสาร์ไม่กินข้าวทั้งวันโวยวายลูกสะใภ้เช้าวันอาทิตย์ว่า ฉันไม่ได้กินอะไรเลยเราก็โอเคนะคะแต่รู้สึกก็ไม่ดีเราก็ต้องไปหาหมอทีนี้สามีก็เลยนัดเมื่อวานให้ลูกสาวคือลูกสาวยายจ๋านะคะ10 โมงพาไปหาหมอบ้านพอไปหาหมอบ้าน หมอบ้านเปิดถุงปัสสาวะเนาะถุงแกแขวนถุงขี้นะคะขอโทษขออภัยแกเป็นมะเร็งลำไส้ที่ถ่ายปกติไม่ได้แล้วก็แขวนมา เกือบจะมากกว่า20 กว่าปีแล้วนะคะก่อนที่ยายจ๋ามาด้วยซ้ำ มันเป็นสีดำ ไอ้เราเนี่ยดูแลแต่เราไม่ได้เปิดดูเราไม่ได้เห็นของแกนะคะเอาจริงเนาะแล้วทีนี้เมื่อวานลูกสาวบอกว่าก่อนที่ไปหาหมอน่ะเพราะว่าลูกสาวเนี่ยเป็นคนดูแลคนแก่แล้วช่วงนี้แกไม่สบายแกไม่ได้เข้ามาดูแลปู่ แกก็ถามแล้วทีนี้ปู่ก็เปิดถุงขี้ให้หลานดูหลานบอกไม่รอดละแบบเนี้ย นะพอไปหาหมอปั๊บหมอก็ถามว่าเธอมากับใคร มากับหลานสาว หมอ จูงแกลงมาขึ้นรถแล้วบอกว่าพาเข้าโรงพยาบาลด่วน ถุงปัสสาวะของแกสีดำมันเป็นเลือดไหลในกระเพาะพี่น้องขา นะคะเข้าโรงพยาบาลด่วนเมื่อวานนี้ยาวแล้วกันเขาเรียกว่า เข้าห้องเข้าลงไอช่องฉุกเฉินเนี่ยคิดดูนะไปตั้งแต่10 โมงเช้า ยันบ่าย 3ถึงได้เข้านะคะโอเคแต่เราไปอยู่ตรงนั้นมันก็จะมีภาคปฏิบัติคือเริ่มต้นสั้นฐานพื้นฐานเนาะให้น้ำเกลือนั่นนี่ก่อนรอที่จะเข้าเช็คใหญ่นะคะเนาะที่นี่บอกเลยว่ามันไม่ได้ง่ายคำว่าฉุกเฉินนี่ก็เข้าปั๊บได้ปั๊บไม่ได้นะคะหมอใหญ่นี่ไม่ได้เจอแต่มันก็ได้บำบัดพื้นฐานที่เขาเห็นเนาะ ทีนี้เขาบอกว่าเลือดไหลในช่องท้อง แกไม่มีเลือด จะต้องให้เลือดด่วน เขาก็ตั้งเลือดให้เลือดแกเลย2ถุงแล้วรอเอ็กซเรย์รอสแกนว่ามันจะไปตกค้างอยู่ที่ไหนเพราะมันเป็นมาตั้งแต่แกเรามองแล้วว่าเป็นอาทิตย์แล้วแกเริ่มแบบว่าดื่มหน่อยก็ซีดซีดเหมือนคนไม่มีเลือดในความรู้สึกเรายังพูดเลยป๊าป๊าเหมือนเป็นคนไม่มีเลือด ดูกินหน่อยเดียวก็ซีดนะเหมือนคน แล้วเช้าวันเสาร์ก่อนไปทำงานน่ะลูกชายทักเราก็เห็นแล้วนะคะแกตื่นแต่เช้าแล้วแกก็เปิดประตูไว้แกก็นอนบนที่นอนเอาไอ้ที่ปิดตา ปิดตาแต่เปิดหน้าต่างหมดนะเปิดหน้าต่าง <laughs> เปิดผ้าม่านนะคะนอนแล้วเปิดประตูเราก็เหลือบไปมองแล้วโอ้โห เหมือนกับ <laughs> ในความรู้สึกแต่ไม่ได้พูดออกไปนะเหมือนกับคนที่เราไปเยี่ยมศพอ่ะที่เขานอนเอาวางหน้าอกนิ่งผ้าปิดตาเราก็ว่าแกหลับก็ไม่ตักใช่ไหม ก็รีบลงมาทำงานเนาะแล้วลูกชายนะคะลูกชายพอเย็นมาลูกชายก็ทักโหฉันตกใจหมดเลยเปิดประตูออกมาเพราะมันจะมีห้องนอนข้างบนยายจ๋าก็จะประตูจะชนกันนี่ประตู ห้องยายจ๋าห้องปู่แล้วก็ห้องลูกชายนะคะพอเปิดมามันจะจุ้มตรงกลางพอดีแล้วทีนี้แกก็จะมองไปเห็นแกนอนโคโลอยู่ใช่ไหม <laughs> ลูกหลานชายตกใจนึกว่าปู่ตายก็ <laughs> โอ้ยขอโทษขออภัยนะคะไม่ได้ขำเนาะขำลูกชายทีนี้ เราก็เลยพูดเนาะสามี ลูกสาวพาส่งโรงพยาบาลไม่ได้เพราะแกเป็นโควิดนะก็โทรหาป๊าป๊าด่วนดีป๊าป๊ารับพอป๊าป๊ารับเสร็จป๊าป๊าก็บอกลูกสาวให้โทรหาน้องคนเล็กช่วงนี้ลูกสาวทั้งสองคน holiday นะฮะสสิก็ให้ลูกสาวยายจ๋าเนี่ยขับรถไปส่งปู่ที่บ้านน้องสาวน้องสาวก็เอาเข้าโรงพยาบาลน้องสาวก็ทั้งสามีเนาะอยู่บ้านทั้งคู่สามีพาไปพอไปจอดรถเพราะคนขับรถไปห้องฉุกเฉินเนี่ยรถมันจอดตรงนั้นไม่ได้มันต้องวิ่งออกทันทีนะคะ น้องเขยเขาก็ไปส่งลูกสาวคนเล็กก็เข้าไปด้วยอยู่กับแกจนรู้เรื่องว่าต้องทำอะไรแต่ว่า ต้องรอนาน พอแกได้ให้น้ำเกลือให้เลือด2กระปุกด่วนเพราะร่างกายไม่มีเลือดแล้วทีนี้จะมาเช็คแล้วมาดูดมาล้างเชื้อโรคในท้องนะคะในท้องว่าในมุมไหนว่ามันมีอะไรที่มันนั่นนี่ยังไม่รู้ผลต้องมารู้วันนี้นะคะ เพราะว่าการให้เลือดเนี่ยหลังให้เลือดให้น้ำเกลือก็6ชั่วโมง6ชั่วโมงเพราะแกจะเข้าพร้อมกันฆ่าเชื้อ ให้เลือด2กระปุกพร้อมกันแล้วก็ฆ่าเชื้อนะคะน้ำเกลือเนาะเสียบอีลงอียางเลยถ้ายายจ๋าเห็นนี่บอกเลยว่าน้ำตาไหลแน่ยังมานึกเสียใจอยู่นะคิดว่าแกงอนเรานะแกงอมลงทุกวันแล้วหัวใจแกเป็นคนที่แต่ก่อนไม่กลัวตายเป็นคนที่สดใสมีอะไรก็พูดแต่เนี่ยช่วงนี้พอแกเป็นจริงๆแกเงียบอ่ะ สามียังบอกกับน้องว่ามีอะไรแกไม่พูดเราก็ถามว่านะรู้สึกไม่ดีเราจะได้รีบหาหมอแกก็จะบอกว่าไม่เป็นไรเนี่ยก็ดีขึ้นนะเดี๋ยวนอนฉันนอนเฉยๆมันก็ดีขึ้นอย่างเงี้ยมันเป็นคำพูดที่คนใกล้ตัวดูแลไม่ได้อ่ะดูแลยากอ่ะใช่ไหม ฉันไม่กินหรอกฉันเวียนหัวฉันขอนอนเวลาฉันนอนฉันรู้สึกดีนี่คือคำพูดของปู่นะ แล้วความรู้สึกของเราเนี่ย มันก็แย่พอมาเจอแบบนี้ห่วงนะคะห่วงมากเนาะเมื่อวานนี้ทำงานแบบโกลกโกลังเลยนะคะลูกสาวโทรมา เนาะหมอบอกว่า ถ้ามาช้าหรือวันนี้ไม่มานะมีหวังนอนแข็งตายเพราะในเลือดแก เลือดในตัวแกไม่มีน้อยมากก็คือมันเสียเข้าไปคือมันรั่วเข้าไปในกระเพาะในลำไส้อะไรของแกแล้วอะไรอย่างเงี้ย คักหลายเด้อพี่น้องเอ้ยคนที่พูดแบบแต่พอถึงเวลาเป็นแล้วไม่พูดเนี่ยจะเอาไงอะเนาะก็หวังว่าแกคงดีขึ้นเนาะวันนี้ก็มาฟังผลกันว่าหมอจะว่ายังไงนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเช็คเลือดหรือว่าสแกนแล้วไม่เจออะไรแต่ทีเนี้ยจะต้องเข้าเครื่องอีกรอบวันนี้ชัวร์ๆเพราะว่าการที่เลือดไหลเข้าไปในกระเพาะหรือว่า อะไรแบบเนี้ยมันไม่รู้จะไปตกค้างตรงไหนอย่าลืมว่าแกติด infection เนาะ บ้านเราเรียกว่าติดเชื้อ เนาะไม่รู้มันจะเข้าสายเลือดหรือมันอะไรนี่ต้องมาดูกันอีกวันนี้อีกทีนะคะ เรื่องนี้มีแต่เรื่องเศร้าๆเนาะ รอบข้างเลยนะคะคนแก่ก็พากันล่วงพลอยพลอยกันตามเป็นแถบๆไอ้เราก็ใจหายนะคะใจหาย ห่วงเนาะยาดาก็ติดโควิดแล้ววันนี้น้องไอซ์นะคะฝรั่งน้อยอยู่บ้านเพียงคนเดียวยายจ๋าก็ทอดไข่ใส่ถ้วยไว้ให้ลูกกลางวันให้มันอุ่นเอานะคะตอนเช้านี่นางตื่นแล้ว นะคะชงนมทาขนมปังกินเองก็เดี๋ยวก็ต้องคอยโทร <laughs> หน้าที่ก็ต้องทำงานอีกหนึ่งวันนะคะสามีก็ไปทำงานเนาะ เดี๋ยวน้องสาวเข้ามาในบ้านเพื่อที่จะเอาชุด เสื้อผ้านะคะไปให้ปู่ที่โรงพยาบาลก็มารู้กันว่าวันนี้ปู่จะได้อยู่โรงพยาบาลกี่วันนะคะจะรู้ผลว่ายังไงอะไรก็คือวันนี้เนาะน้องคนรองเขาบอกเขาจะเข้ามาแทนเพราะว่าป๊าป๊าสามียายจ๋าลางานไม่ได้ช่วงนี้ก็เป็นช่วง holiday แกทำงานอยู่เหลือแค่2คนเนาะ งานก็หนักเหมือนตัวยายจ๋าเนี่ยบอกเลยวันหยุดวันนี้แท้ๆยังปฏิเสธเขาไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาต้องการคนจริงๆนี่คือสิ่งหนึ่งนะคะแต่จริงๆแล้วถ้าสมมติว่าเราไม่ มันก็ได้แต่ไม่อยากเป็นเรื่องเป็นราวไง คือก็ยังไม่ค่อยจะถูกใจกันอยู่กับเจ้านายนะ <laughs> อ่ะช่วยกันไปเดี๋ยวสักวันฉันก็น็อกถ้าเธอทำแบบนี้อันนี้คือคำพูดที่ยายจ๋าพูดกับเจ้านายเขาก็มองหน้า <laughs> please please นะได้คำแค่ว่าได้โปรดเถอะ ทำดีที่สุดก็ได้แค่ขอบคุณนะคะเวลายุนอารมณ์เสียขึ้นมาเดือดดาลนะนี่แหละคือชีวิตจริงเนาะบางครั้งที่ยายจ๋าพูดว่าเวลา อะไรมันเกิดขึ้นเนี่ย มันชอบเกิดขึ้นพร้อมกันอันนั้นอันนี้ใช่ไหมมองเห็นไหมลูก ก็เป็นโควิดโอเคอันนี้ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรก็ดูแลเนาะอ้าวมาเราก็พอดีปู่ไม่อยู่ก็หวังว่าให้ลูกสาวดูแลน้องชาย เอาเห็นยาดาเป็นเพราะสองคนนี้มันติดกัน เย็นนี้ต้องไปดูลูกชายเช็คหน่อยนะ เราไม่อยากให้ลูกติดและหนึ่งสิ่งคือเราก็ไม่อยากติดเหมือนกันเพราะ เราใกล้จะเดินทาง <laughs> กลัวไม่ได้กลับบ้านเฮาพี่น้องจ๋า <laughs> ย่านบ่ได้ขึ้นเครื่องเอ้ยเนาะใกล้วันแล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่กังวลนะคะแต่ก็พยายามเนาะสามีก็บอกว่าอย่าคิดมากที่รัก เมื่อวานนี้เข้าถึงบ้านรีบทำกินเสร็จก็พักผ่อนสามีลูกเคลียร์บ้านขึ้นนอนดีนะที่ยายจ๋านอนหลับนะโอ้โหมันเหนื่อยมากอะชนิดว่าไม่ถึง5นาทีผอยเป็นข้าวต้มเลยตื่นมาตอนตี 4โอ้สดชื่นนะคะ ก็เลยมีพลังต่อ <laughs> พยายามดึงความรู้สึกแย่ๆออกจากใจให้ไวนะคะยายจ๋านึกอย่างคำว่าแย่ตรงเนี้ยคือ ความรู้สึกว่าเราดุแกไงวันอาทิตย์นะคะต่อไปนี้ต้องพยายามนิ่งนิดนึง <laughs> สำหรับคนแก่เนาะแต่แกคงไม่คิดอะไรหรอกนะ <laughs> ห่วงแกมากเลยพี่น้องคะนะห่วงแกมากเนาะเราอยู่กับแกเราก็รักแกเพราะว่านี่ก็อยู่กับแกมานานนะคะพ่อปู่เนาะก็ขออย่าให้แกเป็นอะไรนะคะ โอเคเนาะคลิปนี้ก็มาอัปเดตชีวิต ช่วงนี้ระหกตกเถินนะงานก็ต้องสู้หน้าที่ก็ต้องทำนะคะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด เราก็เพียงแค่ยอมรับความจริงนะคะแต่อย่าให้ค่อยติดโควิดเด้อค่อยบ่ยานบ่ได้กลับบ้านเห่าพี่น้องจ๋า <laughs> ทำงานก่อนค่ะ ตื่นเช้ามาก็สามีกอดเนาะกำลังใจอย่าคิดมากที่รักทำงาน ดูแลหัวใจตัวเองห้ามป่วยว่า <laughs> มันจะเกิดก็ต้องเกิดทุกคนต้องยอมรับความจริงนะแกก็แก่แล้วนะน้องสาวฉันก็พูดหมดแล้วว่ายังไงอะไร รอบนี้ถูกใจสามีตรงที่ว่าบอกเขาบ้างนะน้องว่ายังไงอะไรนะคะเขาก็เล่าให้ฟังทุกอย่างที่เจอตรงนี้เนาะเมียเราก็ดูแลได้แค่นี้เมียฉันก็ทำงานเต็มที่ แล้วปู่กลายเป็นคนที่พูดเก่งแต่พอถึงเวลาเป็นจริงๆกลับไม่บอก อันนี้ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร <laughs> น้องเขาบอกโอเคเขาก็ไม่ได้อะไรนะคะเขาก็เข้าใจเนาะ เนาะถ้ามีความเข้าใจเข้ามาเราก็ไม่ทุกข์ใจไอ้เราห่วงตรงที่ว่าปัญหากลัวเขาจะมาโยนใส่เพราะว่าสามีเวลาเป็นอะไรเนี่ยเขาจะไม่เรียกบอกใครเลยเขาก็จะทำของเขาเองเราเลยบอกว่าพ่อไม่ใช่เป็นของเราเพียงคนเดียว ฉันก็เหนื่อยอย่างเนี่ยพ่อไม่สบายเนี่ยทุกคนอาจจะทำซุปทำข้าวต้มทำอาหารฝรั่งที่แกกินได้ชอบกินนะที่ฉันทำไม่ได้มาให้บ้างบอกน้องซะบ้างเขาบอกโอ้ยเรื่องอาหารพวกเราก็ทำเองฉันทำมันอาจจะไม่อร่อย หัวอกของเป็นลูกเนี่ยเราคนไทยเนี่ยแล้วทีเนี้ย แกงอมอย่างเงี้ยเราก็พูดกับผัวแบบเนี้ยแต่ว่าคิดเชื่อเลย 100% เขาไม่กล้าไปบอกน้องแน่นอนเดี๋ยวฉันเจอน้องก่อนนะเดี๋ยวจะพูดเองนะ <laughs> เพื่อปูเบื่ออาหารฝีมือยายจ๋า เพราะอะไรรู้ไหมคนไทยเราเห็นว่าพ่อนะคนแก่เนี่ยต้องเรียกร้องความสนใจ จริงๆแล้วเขาอยากได้ลูกของเขานั่นแหละดูแลแต่เขาไม่กล้าเอ่ย เขาไม่กล้าเอ่ยเขาไม่กล้าเรียกแต่เขาชินกับเราเขาจะพูดทุกเรื่องกับเรานะคะเนี่ยในความรู้สึกเราบอกตรงนี้เดี๋ยวนี้สามียายจ๋านี่ใส่ใจนะคะแกดูแลพ่อแกดีมาก พอเราบอกปั๊บฉันเหนื่อยนะเธอจัดการนั่นนี่นี่ไวทุกเรื่องนะคะแต่จะเรียกให้น้อง มาดูแลนี่ยากคิดดูนะวันอาทิตย์ที่บอกว่าป้าอาการแย่ สามีมาส่งเราแล้วเดินไปบ้านน้องเพราะว่าเอาหลานไปทำงานด้วย วันจันทร์นะคะ ขนาดนั้นอยู่บ้านความรู้สึกเราถ้าเป็นเรารู้ว่าพ่อป่วย นะแย่ วิ่งไปดูและ เฮ้ยไม่เข้าไปดูแม้แต่น้อยแล้วก็ไม่ได้ไกลเลยนะคะนะแค่รู้ว่าพ่อไม่ค่อยดีพ่อนอนอยู่วันจันทร์พรุ่งนี้มีนัดนะ ศศิจะพาไปหาหมอแค่นั้นนะคะวันพฤหัสเข้าโรงพยาบาลใหญ่กำหนดนัดเนาะตอนนี้ไปก่อนแล้วเข้าโรงพยาบาลใหญ่ สามีบอกว่าฉันทำงานลาไม่ได้ช่วงนี้เพื่อนประกันซี่เธอไปรับแล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลแล้วก็รอรับกลับด้วยอันนี้คือคำพูดที่เขาพูดกับน้องแค่นั้นจริงๆนะคะ จนเมื่อวาน สุดท้ายเขาก็ต้องวิ่งเนาะ นี่แหละเขาเรียกว่าฝรั่งลูกฝรั่งเขาไม่ได้เลี้ยงให้มาใส่ใจอะไรมากมายนะคะทำไมเขาถึงอยากได้เมียไทยอยากมีคนไทยดูแลอันนี้เข้าใจนะคะเข้าใจเลยชีวิตฝรั่งลูกฝรั่งครอบครัวตัวเองสำคัญมากกว่าใครนะคะเห็นได้ชัดเจนถึงจะรักแค่ไหนใส่ใจแค่ไหนที่เราเห็นและอยู่ตรงนี้พูดง่ายๆรอบตัวเลยว่า ทางรู้ทั้งรู้ว่าพ่อแย่อยู่ขับรถไม่ถึง15นาทียังไม่มาดูพ่อนะคะจนสุดท้ายต้องส่งเข้าโรงพยาบาลเนี่ย แย่ไหมนะคะชีวิตเนาะนี่คือ ชีวิตน่าสงสารของฝรั่งแก่ในเมืองนอกนะคะคลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ฝากคอมเมนต์เนาะฝากเป็นกำลังใจยายจ๋าแล้วยายจ๋าก็ขอส่งกำลังใจถึงทุกๆคนนะคะสู้ๆต่อไปค่ะเฮ็ดงานก่อนพี่น้องจ๋า เจอกันใหม่ค่ะ ไว้รออัปเดตนะคะว่าวันนี้จะรู้ผลยังไงบ้างเนาะ